สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำค่ะ มาจากบริษัทเกษตรโภคภัณฑ์จำกัดค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการค่ะ
ความพิเศษของเราคืออะไรครับ สินค้าของเราคืออะไรครับ
สินค้าของเรานะคะก็จะมีตั้งแต่วัตถุดิบอาหารสัตว์ อาหารสัตว์เลี้ยง อาหารสัตว์เศรษฐกิจค่ะ
อาหารสัตว์เลี้ยงอาหารสัตว์เศรษฐกิจ และความพิเศษของผลิตภัณฑ์เราล่ะครับ
ของเราเป็นโรงงานเอง วัตถุดิบของเราเนี่ยจะได้ในราคาที่ต้นทุนและนำมาผลิตอาหารจำหน่ายค่ะ
ลูกค้าคนพิเศษของเรามีใครบ้างครับเล่าให้
ลูกค้าคนพิเศษของเราถ้าพูดถึงเชียงใหม่ก็จะเป็นลูกค้าร้านเพชรมาร์ทค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด สาขาทั่วเชียงใหม่ลำพูนค่ะ ตอนนี้ looking for ร้านค้าส่ง ตอนนี้ looking for ร้านค้าส่งอาหารสัตว์ทั่วประเทศค่ะ อาหารกระต่ายดีต้องดีแลบบิดค่ะ เป็นอาหารกระต่ายที่ไม่ใส่กระถินเลย ซึ่งกระต่ายเนี่ยจะแพ้กระถินค่ะ แล้วก้องภพฟาร์มจังหวัดชัยนาทเป็นกระต่ายเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ใช้อาหารของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละค่ะ ฝากเกษตรโภคภัณฑ์ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อได้ที่เว็บไซต์เกษตรโภคภัณฑ์ ดอท คอม เลยค่ะ